รุ่นล้อเด้อปอกเก้าหกสิบห้าเจ็ดสิบ
ไอ้ มันก็ไปแต่ทั้งมันขี่ป่านี่ละ แต่ว่าการช่างอย่ามาตรงๆ
หน้าฐานแถวครับหน้าฐานแถว
เทปากเก้าเก้าครับราคาที่
สามสิบห้าหกสิบ
สามสิบห้าหกสิบเดี๋ยวบางนี้ก่อนเตะลงแล้วครับของมังกรสวรรค์ สามร้อยสิบสามวินาทีครับมังกรสวรรค์ ขอให้โชคดีครับเทพปากเก้าเก้าครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ ปล่อยแม่เทพปากปล่อยแม่หนึ่งสองสามปล่อยครับเทพปาก บ่เข้า เดิมเตะลงแล้วครับของ
อาดับฐานแถว
เอเตะลงแล้วครับของพี่เทพดานครับเวลา สองร้อยห้าสิบวินาที มาครับของครับบังหมื่นเทพปากเก้าเก้าขอโชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ
เอาเมฆไปลุ้นกันไปเทปากเก้าเก้า
ป่ามาแต่ย่ำได้อีก
ลุ้นรอบ้างต่อไปครับบล็อกเก้าหกสิบห้าเจ็ดสิบครับลุ้นรอเลย
หลักบอลมาอยู่ครับเทพปากเก้าเก้า ธนพัฒน์บ่ไหวดอกหนักเลยเด้อธนพัฒน์ขันช้าง
ดีใจแล้วไปสิบ่ผ่านจังหวัด
ขึ้นขึ้นขึ้นสั้นๆน้ำบานของเกียร์มีบ่เด่น